สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในปัจจุบันสำหรับหลายๆคนก็คือการที่ชาติได้ถูกกลืนกินโดยมหาอำนาจและทุกอย่างจะสูญสิ้น แต่ไม่ต้องห่วงเรามีมิตรแท้อย่างหมีภูที่จะคอยผดุงความยุติธรรมและได้รับผลดีๆที่ตามมาเหมือนกับประเทศเหล่านี้ และเร็วๆนี้ใกล้บ้านคุณ ไม่ต้องห่วงครับถ้าคุณสามารถเชื่อลัทธิคนกินฉี่และผู้ใหญ่บ้านจากหมู่คอนได้ คุณมาถูกทางแล้ว เพราะไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการที่อเมริกาจะมาตั้งฐานทัพในไทยอีกแล้ว แม้เราจะต้องขายชาติของเราให้มหาอำนาจอื่น ก็อย่าให้อเมริกามาลุกล้ำอธิปไตยของเราได้ บางทีผมก็สงสัยว่าคนพวกนี้รู้หรือยังว่าสงครามเวียดนามมันจบไปแล้วอเมริกาถอนทัพออกไปแล้ว แม้ว่าเราจะต้องอกตัญญูต่อประเทศที่ back เผด็จการขวาจัดไทยมาอย่างยาวนานอย่างอเมริกาก็ตาม พบกับผม hererm gaming ผู้ไม่แตะหญ้าและทำคลิปไปเรื่อยแล้วแต่อารมณ์ วันนี้ผมจะพาคุณทัวร์ประเทศของเราที่ปลอดอเมริกา ยินดีต้อนรับสู่นีโอปักกิ่ง กรุงเทพมณฑลไทกัว สถานที่แห่งความสุขของชาวไทยที่ปราศจากภัยคุกคามจากชาติตะวันตก ที่ที่เต็มไปด้วยเงินออกจากประเทศไม่มีเข้า นายทุนต่างผูกขาดสินค้าต่างๆ ที่แม้แต่ร้านที่เปิดข้างๆกันยังเป็นร้านเดียวกัน รถทหารของเรามียันโลโก้ของกองทัพหมีภูและแน่นอนว่า Facebook และ Google ถูกแบนเพราะมันเป็นภัยคุกคามจากชาติตะวันตก แต่ไม่ต้องห่วงคุณยังมีติ๊กบิลิและหวยโปแค่เพียงคุณปลอดภัยจากอเมริกาทุกอย่างก็โอเคเผื่อพวกคุณไม่เข้าใจแผนการอันชาญฉลาด สมมติในอนาคตหากอเมริกาจะเข้ามาตั้งฐานทัพล่ะ ไม่ต้องกลัวไปเพราะกองทัพหมีภูจะเข้ามาดูแลเราเอง เพราะเราได้ขายชาติให้เขาไปแล้วทำให้ไม่เปลืองทรัพยากรมนุษย์จะยกเลิกเกณฑ์ทหารก็ได้เพราะพี่หมีภูเคลียร์เอง ดังเช่นพี่ชิงช่องคนนี้ และถ้าคุณถามว่าทำไมผมไม่ไปเล่นด่านลุมพินีนั่นก็เพราะว่ามันยังดูทุนจีนไม่พอครับและผมสามารถนั่งเทียนเขียนอะไรมั่วๆให้พวกคุณได้ชมได้ Go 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 พัทยาบูมบูมกาลีอยู่ไหนเอยูไม่ใช่กาลียูเป็นทหารจีน คนจีนเยอะขนาดนี้ผมว่า stereotype ของการที่แบบเขาล้อว่าคนเอเชียเป็นคนจีนนี่ก็เท่ากับว่ามันใช้ได้แล้วใช่ไหมยินดีต้อนรับสู่ห้วยขวางครับทุกคน ที่ที่เต็มไปด้วยทุนจีน โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดนี่มันระเบิดจีนถูกๆมันไม่ระเบิดหรอกช่างแม่งบวกเลยไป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 โอ้ยพลเมืองห้วยขวางสวัสดีครับ โอเค โอเค ตรงนี้เหมือนจะโอ้โหเจ้าของร้านหมาล่าไอ้สัตว์เนี่ยครับพวก CIA มันจ่ายตังค์ให้ก้าวไกลแต่ก้าวไกลทำงานไม่ได้ ก็เลยต้องส่งกองทัพมาเอง ไม่ได้เรื่องเลยก้าวไกล อุตส่าห์จ่ายตังค์ให้ Come on man come on เออนั่นแหละ อุ้ย แอะแอะ แอะ โอ้และแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกอเมริกันได้ถูกจัดการโดยประเทศมหามิตรอย่างหมีภูโอเคมาครับ ไปโอ้สวัสดีเพื่อน ไปนายการไม้ ไปถนนข้าวสาร แต่ว่าเราอยู่ห้วยขวาง ไปกินหมาล่าร้านโปรด ไปเร็ว ผมไม่กินหมาล่าโอเคบันไดปีนปีนโอ้ศัตรูกำลังมา ขึ้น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 เออเฮ้ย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 สวัสดี สวัสดี โอเค เห็นลายปืนผมไหมครับ มันเขียนว่า Anime was a mistake ใช่แล้วครับ ไปไปไปเราจะไปพัทยา ลูกพี่ไม่เห็นมาได้ไงวะเฮ้ย บ้าเอ้ยสนที่รู้ตลอดเลยว่าพวกเราแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับโอเคเอาใหม่โอ้ยบ้าเอ้ยสนที่รู้ตลอดเลยว่าเราวางแผนอะไรไว้บ้างคนไทยนี่ลอกยากมากๆโอเคครับตอนนี้เหล่าพวกทุนจีนก็ถูกกวาดล้างเยี่ยม และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราขายชาติให้หมีภูแทนและหากอเมริกาจะเข้ามาตั้งฐานทัพให้ได้ก็จะเกิดการต่อสู้โดยที่พวกเราทุกคนปลอดภัยครับ ฉลาดไหมฉลาดเฮี้ยๆและการที่อเมริกามาตั้งฐานทัพนั้นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการครอบงำประเทศอื่นๆในภูมิภาคจะนำมาซึ่งการตกเป็นทาสของพวกคนขาวเราจึงต้องเข้าหาพี่หมีภูเพราะพี่หมีภูไม่เคยคุกคามประเทศอื่นๆขอให้มีความสุขครับ